รายงานผลการดำเนินงานไตรมาส 3-4 กศน.ตำบลกระดังงา โดย นางสาวอรพินท์ เปี่ยมอุดมลักษณ์ ครู กศน.ตำบลกระดังงา งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การติดตามผู้เรียน งานการศึกษาต่อเนื่อง จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมง จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้รับบริการ งานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต งานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลสู่ชุมชน หลักสูตรดิจิทัลลิเทอเรซี โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ การศึกษาตามอัธยาศัย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน ภาคีเครือข่าย การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย ผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ผลงานที่ประสบความสำเร็จ การพัฒนาศักยภาพผู้เรียนโดยใช้กระบวนการโครงงาน